สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้ครีมฟอเรสต์นะครับ โหมดปกตินะ คู่ผสมสมบัติตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ให้ใช้ skill สามครั้งให้หมดเลยนะครับ ให้กระโดดสองจังหวะแบบช้า แล้วก็มากระโดดสองจังหวะแบบไวๆ แล้วก็มากระโดดสองจังหวะแบบช้านะครับ สลับกันไปแบบนี้ กระโดดหนึ่งจังหวะหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ skill ตรงรังผึ้งอันที่สองหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ skill ตรงรังผึ้งหนึ่งครั้งนะครับ กระโดดสองนิ้วพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้งตรงรังผึ้งนะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งตรงรังผึ้งนะครับ เก็บเยลลี่ปกติโหมดใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ เก็บลูกไฟแล้วให้ใช้ skill สองครั้งติดเลยนะ ก็รอ skill หมดนะครับ ให้ใช้ skill สุดท้ายจะชนรังผึ้งได้พอดีนะครับ กระโดดใช้ skill หนึ่งครั้งตรงกองรังผึ้งนะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดสองนิ้วพร้อมใช้ skill ตรงรังผึ้งนะครับ กระโดดสองจังหวะให้เลยแท่นนะครับ แล้วใช้ skill หนึ่งครั้งทำลายรังผึ้งด้านล่างนะครับ ให้ใช้ skill สามครั้งต่อเนื่องไปเลยนะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งทำลายรังผึ้งนะครับ ชนรังผึ้งแล้วให้ใช้ skill หนึ่งครั้งทำแบบนี้ตรงนี้แล้วก็ข้างหน้านะครับ ให้ใช้ skill ที่เหลืออันสุดท้ายเนี่ยตรงกองรังผึ้งนะครับ ให้กระโดดไปกึ่งกลางระหว่างรังผึ้งสองรังนะครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งครั้ง ให้ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ กระโดดสองจังหวะแบบย้อยให้อยู่ใต้แท่นนะครับ แล้วใช้ skill หนึ่งครั้งทำลายกองรังผึ้งครับ ให้ใช้ skill หนึ่งครั้งทำลายกองรังผึ้งนะครับ เก็บลูกไฟแล้วให้ใช้ skill ต่อเนื่องไปเลยนะ skill ใกล้จบกระโดดสองจังหวะแล้วปล่อยแล้วกระโดดยื้ออีกสองจังหวะนะครับ ให้มีผีเข้าตัวนะ